สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับมินนี่รีวิวกันนะคะค่ะวันนี้มินนี่ก็จะมา อัดคลิปขายสกุชชี่กันนะคะ ก็อันนี้ล็อตที่สองเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะอัดแบบให้เห็นแต่ตัวสกุชชี่และของอื่นๆอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยสกุชชี่ที่มินนี่จะขายกันก็ค่ะ ก็จะมีอยู่ห้าชิ้นนะคะ มีสองแบบนะคะ ก็คือแบบแรกและแบบที่สอง แบบแรกจะเป็นหน้ายิ้มนะคะ slow ค่ะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นหน้าคนขำค่ะ อันนี้นิ่ม slow มากเลยนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าราคา สามสิบบาทนะคะ ค่ะถ้า ใครเปิดเสียงไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะคะ หรือว่าใต้เอ่อคลิปนี้นะคะ หรือชื่อคลิปเลย อืม นะคะ ขายอยู่ชิ้นละ สามสิบบาทนะคะ มีอยู่แค่ห้าชิ้นนะ นี่นะ มีอันนี้ด้วย มีสองอย่างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเลโก้จิ๋วนะ อันนี้ตัวอย่าง ที่เราประกอบแล้วมันจะไม่เหมือนในแบบพวกนี้นะคะ ก็นี้ค่ะ ตัวอย่างที่เราประกอบแล้ว ก็จะเป็นน้องหมานะคะ อันนี้แบบมันจะตัวเล็กนะ เพราะมันเป็นเลโก้จิ๋ว เราชอบอะไรที่มันจิ๋วๆนะคะ โฟกัส ค่ะ ก็อันนี้นะคะจะมีลายจระเข้ค่ะ จะมีแถบอันนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแมงมุมนะคะ สภาพกล่องดีนะคะ ยังไม่โดนแกะค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนกแก้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนกค่ะ อันนี้นกคนละแบบเนาะ แล้วต่อมาก็จะเป็นปูแล้วก็คิงคองค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมไม่มีหมาก็คือหมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ พอดีเพื่อนข้างบ้านซื้อไปแล้วเนาะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นของใช้กันเนาะ ของใช้นะคะ ก็จะมีนี่เลย อุ๊ยอุ๊ยลืมค่ะ ตัวนี้ลืมรีวิวนะคะ นี้มันอูฐนะคะ อีกตัวหนึ่ง ค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นนกนะคะ มีนกอยู่สองแบบนะ นกอยู่สองแบบ จะมีแบบนี้และแบบนี้นะคะ แต่ของเราจะเป็นนกอย่างเดียวเลยนะคะ
อันนี้ควร
กล่องละเดี๋ยวก็อันนี้ลืมบอก อันนี้กล่องละสี่สิบบาทนะคะ
ทำ
สามกล่องหนึ่งร้อยบาท
แทน
อันนี้กล่องละสี่สิบบาทนะคะ
นกเป็นสอง
อันนี้นะคะ ตัวอย่างก็จะเอาไว้จิ้มผักผลไม้อะไรอย่างงี้แบบจิ้มแล้วก็เข้าปากนะคะ เหมือนเวลาเขาให้กินฟรีเขาก็จะมีไม้จิ้ม ไม้จิ้มฟันใช่ไหมคะ อย่างนั้นนะไว้จิ้ม นั่นเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นนกนะคะ กลับมาใช้ใหม่ได้สีสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กล่องละ สี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์เรามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่แอดไลน์เราไม่ได้นะคะ เราจะทิ้งไว้ใต้ล่าง เอ้ย ให้ทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นี้แน่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Minnie Channel นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปก่อนนะ จุ๊บๆ